ฝูงชนในตลาดเช้าวันนั้นไม่มีใครสังเกตเห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่กำลังยืนปิ้งไข่อยู่ริมทางใต้ร่มไม้เก่าๆใส่หมวกแก๊ปธรรมดาธรรมดาเสื้อยืดสีซีดกับเตาถ่านเล็กๆที่ส่งกลิ่นหอมของไข่ปิ้งออกมา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าชายผู้นี้ไม่ใช่พ่อค้าธรรมดาแต่คือสารวัตรชลธีนายตำรวจฝีมือดีที่หายตัวจากกรมมาหลายเดือน หลังจากได้รับข้อมูลลับเกี่ยวกับขบวนการทุจริตระดับสูงภายในกรมตำรวจเขาตัดสินใจปลอมตัวออกปฏิบัติภารกิจลับเพียงลำพังเป้าหมายของเขาไม่ใช่ใครอื่นแต่คือผู้การวินัยเจ้านายเก่าผู้ทรงอิทธิพลที่ไม่มีใครกล้าตั้งข้อสงสัย สารวัตรชลธีใช้เวลาหลายสัปดาห์เฝ้าสังเกตการเขาจำเป็นต้องซ่อนตัวจากทุกสายตาแม้กระทั่งลูกน้องเก่าๆของตัวเองทุกการเคลื่อนไหวต้องระมัดระวังแม้แต่ลูกค้าคนหนึ่งที่ยื่นมือมาหยิบไม้ไข่ปิ้งจากเตาเขายังต้องจ้องจับทุกท่าทางด้วยสายตาของตำรวจที่ผ่านสมรภูมิมานับไม่ถ้วน เช้าวันนั้น รถยนต์หรูสีดำเคลื่อนมาจอดข้างถนนผู้ชายในชุดสูทสั่งไข่ปิ้งสามไม้น้ำเสียงห้วนแต่คุ้นหูเขาคือมือขวาของผู้การวินัยชายผู้ซึ่งเคยผ่านโต๊ะประชุมลับหลายครั้งที่มีแผนการสกปรกมากมาย สารวัตรชลธีรู้ทันทีว่านี่คือโอกาสแรกในรอบเดือนที่จะได้เบาะแสเขาค่อยๆยื่นไม้ไข่ปิ้งให้พร้อมกับสายตาที่นิ่งราวกับไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่เบื้องหลังใต้ถาดไม้ไผ่นั้นมีกล้องจิ๋วที่บันทึกเสียงอยู่ชายในชุดสูทรับไข่ปิ้งมาอย่างไม่ทันเฉลียวใจเขายืนคุยโทรศัพท์อยู่ข้างรถเสียงบทสนทนาที่ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรกลับสะท้อนเข้าไปในกล้องบันทึกเสียงใต้ถาดไม้ไผ่ของสารวัตรชลธีชัดเจนทุกคำคืนนี้ต้องพร้อมอย่าให้หลุดเหมือนครั้งก่อนผู้การไม่พอใจมากทันทีที่ได้ยินประโยคนั้นสารวัตรชลธีก้มหน้าทำทีเหมือนกำลังเช็ดเตาไข่ปิ้งแต่ภายในใจกลับเต้นแรงกว่าไฟในเตาเสียงนี่แหละคือเบาะแสสำคัญที่เขารอคอยหลังจากชายคนนั้นจากไปพร้อมรถยนต์หรูสารวัตรรีบเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดใส่ลังไม้เก่าๆดึงกล้องจิ๋วออกจากที่ซ่อนแล้วเดินหายไปในซอกตึกข้างตลาดเพื่อตรวจสอบคลิปเสียงอย่างเร่งด่วนแต่ก่อนที่เขาจะเปิดเครื่องบันทึกเสียงเสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากทางด้านหลังชลธีชะงักมือทันทีเขารู้โดยสัญชาตญาณว่านี่ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแน่นอนพ่อค้าไข่ปิ้งครับหยุดก่อนน้ำเสียงนั้นเย็นเยียบใกล้จนได้กลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ไม่มีทางอยู่บนตัวคนขายไข่ธรรมดาแน่ๆชลธีหันกลับไปช้าๆพลางล้วงมือไปยังปลายผ้ากันเปื้อนที่มีปืนพกเล็กซ่อนไว้แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับทำให้เขานิ่งไปชั่ววูบชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาไม่ใช่ใครอื่นแต่คือสารวัตรพิชาญเพื่อนร่วมรุ่นตำรวจที่เคยเป็นคู่หูคนสนิทมาก่อนจะถูกย้ายไปอีกแผนกเมื่อ2 ปีก่อนใบหน้าเข้มขรึมและแววตานั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้ยิ้มอย่างเคยนายมาทำอะไรที่นี่พิชาญถามด้วยน้ำเสียงกดต่ำอย่าบอกนะว่านายกำลังเล่นบทฮีโร่ลุยเดี่ยวแบบสมัยเรียนอีกแล้วชลธีไม่ตอบทันทีเขาหรี่ตาลงรู้ดีว่าเวลานี้อาจไม่มีใครไว้ใจได้แม้แต่เพื่อนเก่าที่เคยร่วมเป็นร่วมตายกันมาก่อนถ้านายมาหยุดฉันก็สายไปแล้วฉันมีเสียงสนทนาเมื่อกี้ไว้เรียบร้อยมันเชื่อมโยงถึงผู้การโดยตรงเขาพูดเบาๆแต่หนักแน่นพิชาญถอนหายใจช้าๆก่อนจะมองไปรอบตัวแล้วพูดว่าฉันก็เล่นบทอยู่เหมือนกัน นายคิดว่าฉันบังเอิญเดินมาซื้อตลาดเหรอ ทันใดนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อของพิชานก็ดังขึ้นเขารีบกดรับเสียงจากปลายสายพูดเร็วและร้อนรน มันรู้แล้วครับผู้การ มันได้เสียงมาแล้ว ชนละทีเบิกตากว้างทุกเสี้ยววินาทีเหมือนชะงักเขาเงยหน้ามองเพื่อนเก่าที่ยังถือโทรศัพท์แนบหูอยู่ แววตาของสารวัตรชนละทีเปลี่ยนจากสงสัยเป็นเย็นชาในทันทีมือที่แตะอยู่ขอบผ้ากันเปื้อนขยับเพียงเล็กน้อยก็สัมผัสถึงด้ามปืนพกที่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียน พิชานค่อยๆ วางสายแล้วสบตาชนทีด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ ฟังฉันก่อน ชนละทีเรื่องมันซับซ้อนกว่าที่นายคิดผู้การไม่ได้อยู่คนเดียวนายไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วมันอันตราย ถ้านายอยู่ข้างมัน ชนละทีพูดเสียงต่ำแผ่วเบาแต่ชัดถ้อยชัดคำฉันก็จะถือว่านายเป็นศัตรู บรรยากาศในซอกตึกเงียบงันราวกับเวลาหยุดเดินสายลมพัดผ่านเบาๆระหว่างสองนายตำรวจเก่าสองชีวิตที่เคยร่วมฝึกร่วมสาบานว่าจะปกป้องความยุติธรรมด้วยชีวิต แต่ตอนนี้ เส้นแบ่งระหว่างความถูกต้องกับความอยู่รอดบางเสียจนแทบมองไม่เห็น ฉันอยู่ข้างความจริงพิชานเอ่ยขึ้นช้าๆแต่นายไม่รู้เลยว่าศัตรูตัวจริง ไม่ใช่ผู้การวินัยคนเดียว เสียงพูดของเขาสะท้อนก้องอยู่ในหัวชนทีเขากำลังพยายามประมวลความหมายของคำพูดเหล่านั้นก่อนที่เสียงฝีเท้าหนักๆจากปลายซอยจะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่คนเดียวเสียงเดินเป็นจังหวะเหมือนขบวนลาดตระเวน และเสียงนั้นก็กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ชนละทีขยับตัวเล็กน้อยพลางเหลือบมองไปทางปลายซอยที่เสียงฝีเท้า ดังใกล้เข้ามาเขานับจังหวะได้อย่างแม่นยำ อย่างน้อย4คนและทุกคนเดินด้วยรองเท้าทางการเสียงพื้นกระทบแข็งแบบนี้คือทหารหรือตำรวจฝีมือดี พิชานพูดต่อแบบไม่สบตาพวกนั้นไม่ใช่แค่คนของผู้การ แต่เป็นคนจากระดับบนที่นายไม่มีวันแตะต้องได้ถ้านายยังเก็บเสียงนั่นไว้ นายจะไม่ตายแค่คนเดียว ชนละทีหยิบเครื่องบันทึกเสียงออกมาชูขึ้นกลางอากาศแล้วพูดเสียงนิ่ง ถ้าไม่แตะต้องได้ก็ต้องทำให้แตะได้ ฉันมีคนของฉันเหมือนกัน ขณะที่เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามามือของชนละทีก็ยื่นไปกดปุ่มบนเครื่องเล็กๆที่คล้ายรีโมทโทรศัพท์ของเขาถูกตั้งค่าควบคุมไว้แล้วหากเขาไม่กลับไปตามเวลาที่กำหนดคลิปเสียงจะถูกอัปโหลดขึ้นระบบคลาวด์และส่งอีเมลไปยังนักข่าว3สำนักใหญ่โดยอัตโนมัติ พิชานตาเบิกโพลงทันทีนายบ้าไปแล้ว ฉันไม่ได้บ้า ชนละทีตอบพลางหันหลังให้พิชานพร้อมคำพูดที่เย็นเยียบแต่นายต่างหากที่ลืมไปว่าเรากลายเป็นอะไร ทันใดนั้นเสียงคลิกจากการปลดเซฟปืนก็ดังขึ้นใกล้หูเขาชนละทีชะงักก้าวแล้วพูดโดยไม่หันกลับถ้านายจะยิงก็ยิงเลยพิชานเพราะหลังจากคืนนี้ไม่มีใครเชื่อใจใครได้อีกแล้ว และก่อนที่คำตอบจากพิชานจะดังขึ้นเสียงแตรรถคันหนึ่งก็ดังแหลมจากถนนใหญ่พร้อมกับเสียงเบรกแรงที่ทำให้ทุกอย่างในซอยหยุดชะงัก เสียงเบรกดังลั่นจบลงพร้อมกับฝุ่นควันบางๆที่ลอยเข้ามาในซอยแคบๆรถตู้สีเทาทึบสนิทคันหนึ่งจอดนิ่งอยู่ริมถนนประตูข้างเลื่อนเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นชายชุดดำ4คนในท่าทางแข็งแรงร่างสูงใหญ่สวมแว่นดำและไม่มีเครื่องหมายใดๆบ่งบอกสังกัด เป้าหมายอยู่ข้างในซอยหนึ่งในนั้นพูดผ่านวิทยุสื่อสารเสียงเรียบไร้อารมณ์ชนละทีเหลือบมองพิชานอย่างไวพยายามประเมินในใจว่าเพื่อนเก่าคนนี้อยู่ฝ่ายไหนกันแน่แต่สีหน้าไร้ความลังเลของพิชานไม่เผยความจริงใดๆออกมา ชายชุดดำเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาในซอยอย่างมีระบบท่าทางการเดินบ่งบอกว่าฝึกมาอย่างดีคนหนึ่งหยิบเครื่องสแกนความถี่ขึ้นมาเปิดค้นหาสัญญาณที่ชนละทีซ่อนไว้ มีสัญญาณส่งออกจากจุดนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์บันทึก ชนละทีรู้ตัวว่าตอนนี้ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว แต่เขาก็ยังนิ่งมือกำแน่นรอบอุปกรณ์ไว้แนบลำตัวกล้ามเนื้อทุกมัดพร้อมระเบิดออกทันทีที่มีใครพุ่งเข้ามาใกล้ ชนละทีพิชาญเอ่ยขึ้นเบาๆแต่จริงจังโยนเครื่องนั้นมาให้ฉันฉันจะจัดการมันเอง แบบที่นายเชื่อใจได้ ความเชื่อใจมันหมดไปแล้วตั้งแต่วันที่นายรับสายผู้การชนละทีตอบดวงตาแน่วนิ่ง ขณะที่ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองคนพุ่งถึงขีดสุดเสียงเครื่องสแกนก็ดังขึ้นติดติดติดถี่ขึ้นอย่างรวดเร็วหนึ่งในชายชุดดำพุ่งตัวเข้าใส่แบบไม่ให้ตั้งตัว แต่ก่อนที่มือของเขาจะแตะถึงตัวชนละที ปัง ปัง เสียงปืนสองนัดดังขึ้นในซอยแคบพร้อมกับเสียงบางอย่างร่วงกระแทกพื้นอย่างแรง เสียงกระสุนยังดังก้องในซอยราวกับเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะชายชุดดำที่พุ่งเข้าหาชนละทีล้มลงกับพื้นเลือดไหลซึมจากบ่าซ้ายร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่ได้สิ้นใจเสียงฝีเท้าหนักๆของอีกสามคนดังพรวดเข้ามาทันที ปืนในมือของพวกเขาชี้ตรงมายังชนละทีโดยไม่ลังเล และในจังหวะเดียวกันนั้นเองพิชาญที่ยังถือปืนไว้ยกขึ้นยิงอีกสองนัดหวังจะสกัดการบุกเข้าประชิด หยุด พิชาญตะโกนด้วยเสียงแข็งกร้าวอย่าให้ใครเข้าใกล้ ทุกคนลดอาวุธลงเดี๋ยวนี้ ชายชุดดำชะงักไปเพียงชั่วครู่ก่อนจะสบตากัน และค่อยๆ ลดปืนลงแม้สีหน้ายังเคร่งเครียดแต่ไม่มีใครกล้าตัดสินใจลั่นไกโดยพลการ ชนละทีหันมามองเพื่อนเก่าดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ นายเลือกข้างฉันเหรอ พิชาญไม่ตอบในทันทีเขาหันไปจ้องพวกชุดดำพร้อมเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นเยียบนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นสูงที่กำลังปฏิบัติภารกิจพิเศษหากพวกคุณแตะต้องเขาแม้แต่นิดเดียวผมจะส่งหลักฐานไปยังอัยการสูงสุดทันที และเชื่อเถอะมันจะถึงมือสื่อใน 30 นาที ความเงียบครอบคลุมทั้งซอยอีกครั้งความตึงเครียดปะทะกันระหว่างความกลัวกับอำนาจที่ไม่มีชื่อสุดท้ายชายชุดดำคนหนึ่งถอยออกไปสองก้าวก่อนจะพูดว่าคุณพิชาญคุณกำลังเล่นกับไฟ บางครั้งไฟก็ต้องใช้เผาพวกมันให้หมดเขาตอบ ชนละทีมองพิชาญอีกครั้งคราวนี้ด้วยแววตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยไม่ใช่แค่สงสัย แต่ปนด้วยความหวังริบหรี่แล้วเราจะทำยังไงต่อ เขาถามเบาๆ พิชาญหันกลับมาถอนหายใจแล้วพูดว่าเราต้องไปเจอคนที่อยู่เหนือผู้การวินัย พิชาญพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม นายมีแค่เสียงบันทึกแต่นั่นไม่พอจะโค่นทั้งเครือข่ายได้ถ้าเราจะทำให้ทุกอย่างจบจริง ๆ เราต้องลากตัวคนบนออกมาให้โลกเห็น ชนละทีขมวดคิ้วเล็กน้อย อย่าบอกนะว่านายรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้ พิชาญพยักหน้าเบาๆ ฉันตามเรื่องนี้มาเงียบๆเหมือนกับที่นายทำฉันแกล้งย้ายไปแผนกอื่นก็เพื่อสืบเชิงลึกเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การโกงกินในกรม มันโยงไปถึงธุรกิจสีเทาการฟอกเงิน และแม้แต่ระดับนักการเมือง เสียงที่เคยดังในซอยเงียบลงมีเพียงเสียงลมหายใจและเตาไข่ปิ้งที่ยังควันกรุ่นอยู่ปลายทาง ชนละทีนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆ แล้วแผนของนายคืออะไร พิชานหยิบแฟ้มเอกสารสีดำจากกระเป๋าสะพายแล้วยื่นให้นี่คือชื่อรหัสบัญชีและเส้นทางเงินบางส่วน แต่ถ้าเราจะเดินหน้าต่อนายต้องไว้ใจฉันอีกครั้ง และต้องร่วมมือกับคนที่นายไม่เคยนึกว่าจะพึ่งได้ ใคร หน่วยข่าวกรองลับพิเศษที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรี ก่อนที่ชลธีจะเอ่ยคำใดต่อเสียงคลิกจากการปลดเซฟปืนก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่จากพิชานไม่ใช่จากคนชุดดำแต่มาจากเงามืดที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนดาดฟ้าด้านบน ชายปริศนาคนหนึ่ง ยืนเล็งปืนไรเฟิลมาจากมุมสูงและเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียว แสงแดดยามสายสะท้อนวูบผ่านเลนส์สไนเปอร์ที่เล็งลงมาจากดาดฟ้าเงาของชายชุดดำสองคนที่เคลื่อนตัวช้าๆอยู่ข้างเขาทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นอย่างฉับพลัน พิชานเห็นแวบเดียวก็รีบดึงตัวชนละทีเข้าหลบหลังกำแพงเตี้ยๆที่อยู่ข้างแผงขายไข่กลิ่นควันจากเตาย่างยังลอยอวนอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีใครสนใจไข่ปิ้งอีกต่อไป ปัง ปัง เสียงกระสุนสองนัดเจาะอากาศเฉียดผ่านศีรษะพวกเขาไปอย่างหวุดหวิดแรงปะทะทำให้เศษปูนแตกกระจายลงบนไหล่ของชลธีเขากัดฟันแน่นมือยังคงกำอุปกรณ์บันทึกเสียงไว้แน่น พวกมันรู้แล้วว่าเรามีอะไรในมือ ชลธีตะโกน ไม่ใช่แค่รู้แต่มันกำลังจะปิดเกม พิชานตอบทันควันก่อนจะควักโทรศัพท์ออกมาแล้วพิมพ์ข้อความบางอย่างอย่างรวดเร็ว เสียงปืนยังดังสลับเป็นระยะขณะที่ชายชุดดำที่อยู่ในซอยเริ่มเคลื่อนไหวพวกเขาแบ่งออกเป็นสองทีมพยายามเข้าประชิดจากด้านข้างและมุมแคบที่บีบให้หลบไม่ได้ เราต้องออกจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ พิชานพูดก่อนจะล้วงกุญแจรถตู้คันหนึ่งออกมาแล้วชี้ไปทางท้ายตลาดมีรถหน่วยลับจอดอยู่นายต้องขับฉันจะคุ้มกัน ชลธีพยักหน้ารับโดยไม่ลังเลเขาทิ้งกล่องไข่ปิ้งทั้งหมดไว้กับพื้นแล้วพุ่งตัวออกไปทางซอยด้านหลังขณะที่พิชานยิงสกัดอย่างแม่นยำเพื่อให้เพื่อนเก่าเขาเคลื่อนไหวได้ เสียงตะโกนจากชั้นดาดฟ้าเริ่มชัดขึ้นหยุดมันไว้ ฆ่ามันก่อนที่มันจะออกจากเขตตลาด และในวินาทีนั้นเอง ชายอีกคนหนึ่งในชุดพลเรือนก็ปรากฏตัวออกมาจากเงาตึกเขายกมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอฉากทั้งหมดอย่างเงียบๆแล้วส่งไปยังปลายทางที่ไม่มีใครคาดคิด ชายลึกลับในชุดพลเรือนเดินถอยหลังอย่างระมัดระวังขณะบันทึกภาพเหตุการณ์ลงในมือถือกล้องจับภาพได้ทั้งเสียงปืนความชุลมุนการหลบหนีและแม้แต่ใบหน้าของชายชุดดำที่ยิงใส่เจ้าหน้าที่รัฐ เขาส่งวิดีโอไปยังแอปพลิเคชันแชทที่มีสัญลักษณ์รูปโล่ทองคำกลุ่มข่าวกรองลับที่รู้จักกันในแวดวงใต้ดินว่าศูนย์เงา ภายในไม่กี่วินาทีข้อความแจ้งเตือนบนมือถือของเขาก็ปรากฏขึ้น รับข้อมูลแล้วกำลังจัดการ ระหว่างนั้นชลธีวิ่งทะลุแผงผักผลักตะกร้าจนกลิ้งลงพื้นขณะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในลานจอดรถแคบๆที่ด้านหลังตลาดรถตู้สีกรมท่าพร้อมเครื่องยนต์ที่ยังอุ่นจอดอยู่รอเขาเหมือนนัดหมายไว้ก่อนเขาเปิดประตูแล้วกระโดดขึ้นที่นั่งคนขับทันที พิชานวิ่งตามมาติดๆพร้อมระเบิดควันมือที่ปาออกไปยังปลายซอย เพื่อสกัดการมองเห็นของฝ่ายตรงข้ามควันสีขาวลอยหนาทึบบดบังทุกทิศทางเสียงปืนเงียบลงเพียงชั่วคราว ขับเลย พิชานตะโกนพร้อมปิดประตูอย่างแรง รถตู้ทะยานออกจากที่จอดด้วยเสียงยางบดถนนดังลั่นล้อหมุนอย่างบ้าคลั่งชลธีเหยียบคันเร่งเต็มเท้าพุ่งออกจากเขตตลาดผ่านซอยแคบๆที่แทบไม่พอให้รถสวนทาง เราจะไปไหน เขาถามโดยไม่ละสายตาจากถนน ศูนย์เงาพวกนั้นรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นและตอนนี้เรากำลังจะพาทุกอย่างไปถึงโต๊ะรัฐมนตรีพิชาญตอบพร้อมส่งพิกัดผ่านมือถือ และถ้าเขาไม่ยอมฟังละพิชาญปลายตามามองนิ่งๆแล้วพูดว่างั้นก็ถึงเวลาที่ทั้งประเทศต้องฟังพร้อมกันชลธีไม่พูดอะไรต่อเขาเพียงกัดฟันแน่นมือจับพวงมาลัยแน่นยิ่งกว่าเดิมขณะรถตู้แล่นทะลุเส้นทางย่อยที่แสนซับซ้อนทิ้งตลาดที่กลายเป็นสนามรบไว้เบื้องหลังดวงตาของเขามองตรงไปข้างหน้าแต่ภายในเต็มไปด้วยความวุ่นวายไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะรู้ดีว่าจุดที่กำลังจะไปอาจไม่มีวันได้ย้อนกลับมาอีกในมือถือของพิชาญเสียงตอบรับจากศูนย์เงาดังขึ้นเป็นครั้งแรกเป็นเสียงผู้หญิงที่พูดชัดถ้อยชัดคำยืนยันการรับข้อมูลเป้าหมายวินัยอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังชั้นสูงจุดนัดพบอยู่ถนนวงแหวนตะวันตกรหัส M47 ปลอดภัย3ชั่วโมงเรามีเวลาแค่3ชั่วโมงก่อนที่ระบบเงาจะย้ายเซิร์ฟเวอร์อีกรอบพิชาญพูดพลางรีเซ็ตมือถือให้ลบข้อมูลอัตโนมัติชลธีพยักหน้าเบาๆแล้วเราจะเจอใครที่ M47 พิชาญเว้นจังหวะเล็กน้อยก่อนจะตอบคนเดียวที่เคยรอดจากผู้การวินัยและเป็นคนที่พวกเราทั้งคู่เคยคิดว่าเขาตายไปแล้วคำพูดนั้นทำให้ชลธีเบิกตากว้างเงียบงันไปชั่วครู่พันตำรวจโทรชัย พิชาญพยักหน้าเพียงเล็กน้อยพร้อมคำตอบที่เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอกเขาคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะเปิดโปงเครือข่ายทั้งหมดขณะรถตู้แล่นเข้าสู่ถนนเปลี่ยวในย่านนอกเมืองเมฆฝนเริ่มเคลื่อนตัวเหนือท้องฟ้าอย่างช้าๆลมแรงเริ่มพัดผ่านเสียงฟ้าร้องลั่นจากไกลๆก็ดังขึ้นเรื่อยๆแต่เบื้องหลังความเงียบณจุดที่พวกเขาทิ้งไว้ในตลาดโทรศัพท์ของชายลึกลับที่ถ่ายวิดีโอไว้ดังขึ้นอีกครั้งมีเพียงข้อความเดียวปรากฏบนหน้าจอเปลี่ยนแผนเป้าหมายไม่ใช่แค่พวกมันแต่ใครก็ตามที่รู้มากเกินไปรถตู้ยังคงแล่นฝ่าความเงียบบนถนนนอกเมืองฝนเริ่มตกลงมาทีละเม็ดละอองน้ำกระทบกระจกหน้าอย่างแผ่วเบาชลธีเปิดที่ปัดน้ำฝนช้าๆดวงตายังจดจ่อกับทางข้างหน้าแต่ใจเขากลับวิ่งไกลไปถึงคำว่าธีรชัยฉันเห็นกับตาว่าเขาถูกซุ่มยิงตอนปิดคดีขบวนการฟอกเงินเมื่อ5 ปีก่อนชลธีเอ่ยเบาๆเหมือนกำลังพูดกับตัวเองมันมีภาพข่าวศพชัดเจน พิชาญตอบทันทีข่าวทั้งหมดถูกจัดฉากร่างที่เผาในกองเพลิงไม่ใช่ของเขาแต่เป็นร่างไร้ญาติที่ถูกนำมาใช้แทนมีแค่ไม่กี่คนในระบบที่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่และหนึ่งในนั้นก็คือผู้อำนวยการศูนย์เงาสายฟ้าฟาดว่าผ่านท้องฟ้าเสียงฟ้าร้องตามมาอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งของเมืองห้องบัญชาการลับที่ตั้งอยู่ใต้ตึกเก่าริมแม่น้ำชายสูงวัยสวมแว่นไร้กรอบกำลังจ้องจอคอมพิวเตอร์ที่ฉายภาพการหลบหนีของรถตู้เสียงวิดีโอจากกล้องของชายลึกลับในตลาดยังคงเล่นซ้ำไม่หยุดเขาหันไปพูดกับชายอีกคนหนึ่งในชุดสูทดำที่ยืนกอดอกอยู่ข้างหลังเขาเคลื่อนไหวแล้วชลธีมีของที่เราไม่ควรปล่อยให้หลุดมือชายในสูทตอบนิ่งๆนั้นก็ถึงเวลาต้องปลุกคนที่หลับอยู่ให้ตื่นเสียงนั้นเปล่งออกมาเย็นชาราวกับไร้จิตใจ ตัดกลับมาที่รถตู้ GPS นำทางขึ้นแสดงถึงจุดหมายในอีก 5 นาที ถนนเบื้องหน้ามืดครึ้มไม่มีแสงจากเสาไฟใดๆ มีเพียงไฟหน้ารถที่ทะลุม่านฝนบางๆ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะมาจริง ชนละทีถามอย่างระแวงถ้าทั้งหมดนี่คือกับดักละ พิชาเหลือบตามองเขาแล้วยื่นหูฟังไร้สายให้ เขาทิ้งสิ่งนี้ไว้ตั้งแต่ปีที่หายตัวไป และตอนนี้สัญญาณของมันเพิ่งกลับมาเมื่อ 12 ชั่วโมงก่อน ชนละทีรับหูฟังมาแนบหูเสียงสัญญาณเบาๆดังขึ้นก่อนจะมีเสียงชายคนหนึ่งพูดแผ่วเบาแต่ชัดเจนทุกคำ ถ้านายได้ยินเสียงนี้ แสดงว่าพวกเรากำลังจะเริ่มสงครามจริง ๆ แล้ว ดวงตาของชนละทีเบิกกว้างขณะที่รถตู้ค่อยๆชะลอจอดตรงหน้าโกดังร้างหลังหนึ่ง ซึ่งภายในนั้นมีแสงสลัวๆรอดออกมาจากช่องหน้าต่างแตกๆ มีใครบางคนรอพวกเขาอยู่ข้างในแล้ว ประตูโกดังแง้มอยู่เล็กน้อยแสงไฟจากหลอดนีออนเก่าๆกระพริบสว่างมัวอยู่ภายในชนละทีค่อยๆเดินนำเข้าไปโดยมีพิชานคุ้มกันด้านหลังมือยังจับอาวุธไว้แน่นทุกย่างก้าวพื้นปูนภายในโกดังเปียกชื้นด้วยน้ำฝนเสียงหยดน้ำตกใส่แผ่นเหล็กเก่าดังแปะๆคล้ายจังหวะหัวใจที่กำลังเต้นแรง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านในสุดของโกดังเงาร่างชายคนหนึ่งก้าวออกจากเงามืดอย่างช้าๆเขาใส่เสื้อคลุมกันฝนสีดำใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยของการต่อสู้และเวลาดวงตาคมลึกที่มองตรงมาราวกับอ่านใจได้ทุกอย่าง ธีรชัย ชนละทีพึมพำดีใจที่นายยังจำฉันได้ธีรชัยตอบด้วยน้ำเสียงแหบต่ำแต่หนักแน่น เขาเดินเข้ามาใกล้แล้วยื่นมือออกมาจับกับชนละทีอย่างแน่นแฟ้นพิชานก็เดินเข้ามายืนเคียงข้างทั้งสามคนอยู่พร้อมหน้าอีกครั้งหลังจากหลายปีแห่งความเงียบงัน ฉันรู้ว่าวันหนึ่งนายจะตามมาจนเจอธีรชัยพูดข้อมูลที่นายได้มา มันสำคัญมากแต่มันยังไม่พอจะล้มพวกมันได้ทั้งหมด เขาหยิบแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งขึ้นมาเปิดคลิปวิดีโอที่บันทึกการประชุมลับในห้องกระจกมีภาพของผู้การวินัยพร้อมชายอีกหลายคนที่ใส่ชุดสูทนั่งอยู่รอบโต๊ะภาพชัดเจนเสียงชัดเจนเหมือนพวกเขาไม่รู้เลยว่ากล้องกำลังบันทึกอยู่ นี่คือแผนของพวกมัน ธีรชัยพูดพลางชี้ไปยังภาพการฟอกเงินผ่านบริษัทรับเหมาก่อสร้างการส่งออกยาเสพติดผ่านช่องทางทางการค้าและการจัดการตำรวจระดับสูงให้กลายเป็นหุ่นเชิด มันเลยฆ่านาย ชนละทีพูดเบาๆ มันพยายามธีรชัยยิ้มแต่ฉันหนีออกมาได้ ด้วยราคาที่ต้องซ่อนตัวมา 5 ปี ขณะเดียวกันภายนอกโกดังกล้องวงจรปิดที่แอบติดไว้โดยศูนย์เงากำลังจับภาพรถ SUV สีดำหรู3คันที่จอดห่างออกไปมีชายฉกรรจ์ลงมาจากรถพร้อมอาวุธครบมือ พวกมันมาแล้วพิชานพูดขณะตรวจสัญญาณ GPS ที่กำลังกระพริบ ธีรชัยหันมาพูดกับทั้งคู่ด้วยน้ำเสียงจริงจัง เรามีเวลาแค่ไม่กี่นาทีทุกอย่างอยู่ในแฟลชไดรฟ์นี่ข้อมูลทั้งหมดจะถูกปล่อยอัตโนมัติหากฉันหรือพวกนายคนใดคนหนึ่งไม่กลับออกไปภายใน 30 นาที ชนละทีรับแฟลชไดรฟ์มาเก็บไว้ในเสื้อกันฝนแล้วพูดว่างั้นเราจะไม่ตายที่นี่แน่นอน ทันใดนั้นเสียงกระสุนแรกก็ปะทุขึ้นประตูโกดังถูกเตะกระเด็นออกพวกชายติดอาวุธบุกเข้ามาทางด้านหน้าขณะที่ชายอีกกลุ่มปีนขึ้นหลังคาและยิงสนับสนุนจากด้านบน ชนละทีและพิชานวิ่งเข้าที่กำบังทันทีทั้งคู่ยิงตอบโต้แม่นยำแสงปืนวาบวับสว่างไว้ไปทั่วโกดัง ธีรชัยโยนระเบิดควันออกไปด้านหน้าก่อนจะตะโกนว่าทางนี้อยู่ด้านหลังโกดัง พวกนายไปฉันจะถ่วงเวลาเอง ไม่ ชลธีตะโกนเราจะไปด้วยกัน ไม่ได้ ถ้าข้อมูลนี้รั่วออกมาแล้วไม่มีใครอธิบายที่มาที่ไปมันจะไม่มีน้ำหนัก ธีรชัยพูดพร้อมรอยยิ้มสุดท้าย เขาพุ่งตัวออกจากที่กำบังลากล่อกลุ่มชายติดอาวุธให้เบี่ยงความสนใจขณะที่ชลธีกับพิชานพุ่งไปทางประตูด้านหลังรถมอเตอร์ไซค์สองคันจอดรอไว้แล้วอย่างที่ธีรชัยเตรียมไว้ เสียงปืนยังดังระงมเบื้องหลังแต่พวกเขาทั้งสองก็ขับมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝนออกมาจากโกดังได้ทันเวลา 15 นาทีต่อมา ที่ตึกข่าวแห่งหนึ่งกลางกรุงเทพวิดีทัศน์โอการประชุมลับของผู้การวินัยปรากฏขึ้นพร้อมไฟล์เอกสารแนบแบบละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์วงการตำรวจไทย ข่าวพาดหัวทั่วประเทศรายงานพร้อมกันว่า เปิดโปงขบวนการตำรวจชั้นสูง เบื้องหลังความมืดแห่งอำนาจ ผู้การวินัยถูกควบคุมตัวกลางสนามบินก่อนหลบหนีออกนอกประเทศ นักการเมืองหลายคนถูกหมายจับ และชื่อของพันตำรวจโทรชัยก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมคำว่าฮีโร่ผู้ถูกลืม1 เดือนผ่านไป ที่ร้านขายไข่ปิ้งริมตลาดเก่าเดิมเตาถ่านร้อนๆยังคงส่งกลิ่นหอมเหมือนเดิม ชายในหมวกแก๊ปคนหนึ่งยืนพลิกไข่ไปมาอย่างใจเย็น เด็กนักเรียนที่เคยซื้อประจำเข้ามาทัก ลุงไข่ปิ้งวันนี้มีไส้กรอกไหมครับ ชายคนนั้นยิ้มเล็กๆก่อนตอบว่า มีสิและวันนี้ฟรีด้วยนะเพราะบางสงครามมันควรจบด้วยรอยยิ้ม